โอเค มาต่อกันเลย หมัดจิ๊บแต่ไม่ได้อาจจะมีอีกก็ได้ เฮ้ยตรงนี้มีถ่านกับ ไม่ใช่ถ่านไม่ใช่ถ่านเป็นเหล็กกับ copper แร่เยอะมากครับ ขุดอิ่มๆเลย ขุดเข้าไปให้หมด เอ้ย เออจริงเนี่ย คือของพังแล้ว แล้วก็ขุดต่อ เพราะช่องยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ช่อง เก็บของยังว่าง ขุดมาแล้วเจอน้ำจ้า อันนี้ก็จะมี สัตว์น้ำนะ ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรมาก ขุดก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันตาย ถือบล็อกอยู่ สวัสดี นายจะอยู่กับฉันไปตลอดนะ ถ้าฉันไม่ตายซะก่อน เอ้ยตั้งกล่องไว้แถวนี้ด้วยเลยกัน โอเค แล้วก็คราฟ pickaxe เพิ่มด้วย จะพังแล้ว เหมือนจะต้องคราฟเป็นหินก่อน ปิดประตูแป๊บหนึ่ง โอเคมากันต่อเลย แล้วก็คราฟ เจอเหล็กจ้า โชคดีอะไรอย่างนี้เนี่ย หาง่ายมากเลย ปั๊ม อาจจะยังสว่างไม่พอ <laughs> สว่างพอแล้ว โอ้โหสว่างจ้าเลย เหมือนจะได้ยินเสียงสลามเกิดนะ น่าจะอยู่แถวนี้ อย่าบอกนะมาเกิดในถ้ำเรา ไม่ได้เกิดในถ้ำเรา โอเค เจอถ่านครับ โชคดีมาก เจอติดกับเหล็กซะด้วย ได้โคตรเยอะ หาง่ายกว่าตอนลงเหมืองธรรมชาติอีกอะ ขุดเองเอาง่ายกว่า ได้เยอะด้วย เรียบร้อย pickaxe เหล็กพัง ใช้ pickaxe หินต่อ <laughs> แต่ไม่เป็นไรเหล็กเยอะ craft ใหม่ได้ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มี
ผมจะขอแค่นี้ไม่เป็นไร
โอเคเราก็จะมาคราฟก่อนกัน โล่เราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว เกือบครึ่งหนึ่งนะ ก็ครับติดแล้วเนี่ย ครับกรรไกรไปตัดขนแกะได้แหละ นี่โอ้ย ครับดาบเนี่ยอ๋อ ลืมกดโต๊ะครับโอเค ส่วนชุดเกราะเอาเป็นพวก อันนี้ก่อนละกันเพราะว่า คือแบบกลัวเหล็กมันหมดไวไงก็เลยใช้ เจ้า copper ไปก่อน อืม <laughs> เหมือนเราจะมีอยู่แล้ว ไม่มีใครเห็นนะ เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะ เอาพี่เก็บทำไมวะ เอากางเกงเก็บสิไม่มีใครเห็น โอเค โอเคมาขุดต่อไม่มีใครเห็นนะ เยี่ยม
เบลอๆนิดนึง เหมือนน่าจะมีสลามเลย ปั๊มปั๊ม เดี๋ยวแค่นี้ก็ได้ตัวแสบตา ปรับ night vision ให้มันดูมืดๆ อ๋อใช่แล้วก็ มาปรับอันนี้ด้วยเดี๋ยวต้องปรับนิดนึง สีแดงแบบนี้แหละเหมาะดี ปั๊มปั๊ม แต่เอาให้มันนี่แหละ แบบไม่เกะกะมาก ลองแค่นี้ดูเออนี่แหละเฮ้ อันนี้มีเพื่อนอยู่ โอเคต่อ เสียงสลาม สลาม ปั๊มปั๊ม ปั๊มปั๊ม
โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้